อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการถอดนะคะ ตัวน้ำยาตัวแรกตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวน้ำยาถอดนะคะ เราจะใช้เป็นแบบเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมเนี่ยค่ะ เวลาที่เราลงน้ำยาลงไปด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมก็เลยจะไม่ค่อยซึมเข้าไปที่นะคะ ตัวของดวงตาลูกค้ามาก ก็คือจะไม่ค่อยทำให้แสบตานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำยารีมูเวอร์นะคะ น้ำยาล้างเครื่องสำอาง แต่ว่าเราจะใช้เป็นสูตรน้ำมันนะคะ ตัวน้ำเปล่านะคะ ตัว cotton bud นะคะ ตัว micro brush นะคะ ตัวแผ่นรองใต้ตานะคะ ที่เป็นแบบ ตัวเทปนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกรรไกร แล้วก็จะเป็นครีมนะคะ ที่ใช้ในการหนีบเส้นขนตา อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการถอดเส้นขนตาปลอมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราจะใช้เป็นตัวแผ่นรองใต้ตานะ ที่เป็นแบบเทปแบบนี้นะคะ แล้วก็ นะคะ เราจะตัดนะคะไว้ที่มือเราแบบนี้ค่ะนะคะ 3 ชิ้นนะคะ 2 ชิ้นนี้นะคะ เราจะต้องติดที่มือเราก่อน เพราะเราไม่ต้องการความเหนียวมากนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยต้องการความเหนียวนะคะ เดี๋ยวพี่จะติดให้ดูนะคะ น้องนางแบบลืมตาหน่อยจ้ะ ลืมตามองขึ้นบนนะคะ โอเคค่ะ เราจะติดทับนะคะ ตัวขนตาล่างนะคะ ลงไปก่อนนะคะ มองขึ้นบนนะคะ ชิ้นที่1หัวตาค่ะ ชิ้นที่2หางตานะคะ ชิ้นที่3เราจะติดช่วงรอยต่อนะคะ ติดตรงกลางเพื่อกันไม่ให้ชิ้นที่1กับชิ้นที่2นะคะ มันเด้งออกจากกัน จากนั้นให้ลูกค้าหลับตาเบาๆค่ะ ลูกค้าหลับตานะคะ จากนั้นจ้ะเราจะติดนะคะที่ตรงบริเวณหนังตาอีก1ชิ้นนะคะ เพื่อดึงตัวนะคะหนังตาขึ้น เวลาที่เราลงตัวน้ำยาถอดเนี่ยมันจะได้เห็นขอบของขนตา มันจะได้ลงน้ำยาได้ง่ายขึ้นค่ะ หลังจากเราติดแผ่นรองใต้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวนะคะ น้ำยาถอดที่เป็นแบบเนื้อครีมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กก็จะนะคะ เอาตัวไมโครบัต นะคะแต้มนี้ให้เองค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราจะค่อยๆลง ตัวน้ำยาถอดนะคะ บางๆ อย่างนี้นะคะ เราจะเน้นบริเวณโคนนะคะ ติดหนังตาลูกค้าเลย ทาชิดเลยค่ะ ชิดเลยนะคะชิดโคนเลยค่ะเพราะว่า กาวนะคะ มันจะอยู่บริเวณโคนเส้นขนตาเป็นหลัก แล้วจากนั้นเราจะทิ้งเวลานะคะ5นาทีถึง10นาทีขึ้นอยู่กับคราบกาวมากหรือว่าคราบกาวน้อยนะคะคราบกาวน้อยก็สักประมาณ5นาทีค่ะถ้าคราบกาวเยอะจะ10นาทีแล้วเราจะมาทำการเคลียร์ออกค่ะ หลังจากนะคะที่พี่ปุ๊กทิ้งไว้5นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวไมโครบัตนะคะค่อยๆเขี่ยตัวนะคะ เส้นขนตานะคะออกค่ะมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะ เขี่ยนะคะใส่ตัวนะคะกระดาษเช็ดชู่ก็ได้ค่ะ ยิ่งถ้าเป็นแบบว่าคราบกาวน้อยๆนะคะปกติแค่เราลูบมันก็หลุดเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะเช็ดอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมาทำขั้นตอนถัดไปให้ดูต่อ จากนั้นเราจะใช้ cotton bud นะคะชุบด้วยตัวน้ำยานะคะรีมูเวอร์นะคะเครื่องสำอางนะคะ ค่อยๆเช็ด นะคะพวกคราบกาว นะคะที่มันละลายออกมานะคะเป็นรอยคราบดำๆแบบนี้ค่ะออกให้หมดเลย เช็ดนะคะตามขอบหนังตานะคะ จากนั้นค่อยๆเช็ดข้างใต้แบบนี้เบาๆจ้ะ บางทีพวกคราบน้ำยาถอดอ่ะมันจะมากองอยู่ตามขอบนะคะหนังตานะคะ เดี๋ยวข้างนี้นะคะพี่ปุ๊กก็จะค่อยๆเคลียร์ออกก่อน ตรงไหนที่ยังไม่ออกแบบนี้ค่ะอันนี้ออกละถ้าจุดไหนที่ยังไม่ออกเราสามารถเติมน้ำยาถอดนะคะลงเพิ่มได้นะคะในจุดนั้นที่ยังไม่ออก บางคนจะใช้เป็นครีมแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะเราก็จะหนีบตัวช่อขนตาที่มันหลุดออกแล้วขนตาปลอมอะค่ะ ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยจ้ะ ใช้ตัว remover นะคะ เช็ดให้สะอาดอีกทีนึงค่ะ เหมือนเดิมจ้ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ชุบน้ำเปล่านะคะหมาดๆนะคะ เช็ดตามหนังตานะคะอีกทีหนึ่ง แล้วก็เช็ดตามนะคะ เส้นขนตาต่างๆ เพื่อนะคะลดการระคายเคือง เพราะว่าตัวน้ำยารีมูเวอร์ค่ะ บางยี่ห้ออาจจะมีความแสบเล็กน้อยนะคะ ถ้าเราให้ลูกค้าเนี่ยลืมตาเลยเนี่ย ลูกค้าบางคนอาจจะรู้สึกระคายเคือง แล้วก็แสบตาโดยเฉพาะช่วงหางตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องนักเรียนนะคะจะต้องระวังให้ดีนะคะ แล้วคือหมายถึงว่าต้องเช็ดอย่างเงี้ยลูกคลีนดูให้สะอาดให้เกลี้ยงจริงๆ ก่อนที่เราจะแกะแผ่นรองใต้ตาแล้วก็ให้ลูกค้าลืมตานะคะ เดี๋ยวพี่จะทำหลังจากที่เราเช็ดนะคะทำความสะอาดจนเกลี้ยงแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆแกะตัวแผ่นรองนะคะ ใต้ตาออกนะคะ อันนี้พี่ปุ๊กจะติดโทษนะคะ จะดึงตรงบริเวณหนังตาก่อน ใช้มือเรากดตามอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตะกี้นี้เราเอามือนะคะทำไปแล้วรอบหนึ่งที่หลังมือเรามันก็จะไม่ได้มีความเหนียวมาก ก็เสร็จวิธีในการถอดตัวขนตาปลอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็ลืมตาได้ตามปกติค่ะ